มีอันปีที่ทดสอบอันสุดท้าย
อีหยังครับนี่
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
น้องเล็กเคยเรียนบ่แต่สมัยเขาเป็นเด็กน้อย
ปากกระโพกมันบอก ผมเคยเรียนตอนขัดย่ำออกพรรษาจุดแล้วก็โยนทิมไปก็สิดังตุ้ม
ไอ้มันบ่ได้ย่นจังสันแล้ว
เพชรจังไดสนะครับ
โตเคยเห็นขี่กระตูบ่
ขี่ขันคากกันบ่
เอาขี่ข้างๆมาอาปากบังกะโพกยัดใส่จุลใส่ยักไปเลย
โอ้ยก็สิเฮ็ดบาปเพิ่นโพด
วิกะรุ่นนั่นละเนาะมันจังสิขัง
ใส่ยาเอียงบางอันมือว่านนี่คือเห็นพระกันเอาแป้งไปลูบอยู่
รูปอยู่แต่ว่าหางนอนรับปานตาย น้องเล็ก
ครับ
เอ้ยสิเอาแค่ตัวเดียวไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านแต่ว่าเอ้ยขอเรียกเด้อเด้อ
ขอเลือก
ของปลอมอีห่ามึงของปลอม
ขอเรียก
เสียมาเฮ็ดอย่างครับอาทิตย์นี้
มึง
ไหว
มันเป็นของปลอมบ่ล่ะผมว่านั่น
ฮะ
ของปลอมดอก
ของปลอมเมิด
ครับ
จ้ะ วิน้องเล็ก
ครับ
ตัวนี้มันสิเอาน้ำมูบ่วะ
ตัวไหน
บ่อ้าปากว่ะ
อืม
บ่อ้าปาก
สาธุเอาถือผู้ขาเด้อ
ครับ
วาย บัดนอตัวนี้บัดครับ น้องเล็ก
ครับ
วิเว้าอยู่นี่ เอ้ยอยากประลองเบิ่งแหม
เอาของปลอมมาให้พี่น้องเมืองมาดิ
มันสิของปลอมจังได
ของปลอมตัวนี้หั่นน่ะมึงเสียกูหันเปียง ของปลอมมึงเสียกูบ่
ว่าแล้วมันบ่แตก บอกแล้วอยี่จุดมาทางนี้
แน่ บัดมือนี่มึงก็บ่พากูเฮ็ดงานวะ
เหมือนแล้ว
บ่ <coughs> บ่เป็นหยัง มีส้มเซย
จุดไปทางอื่น หัว
ใส่หยะ น้องเล็กจ๋า
ของแกตัวนี้ห่ามึง
เพื่ออยากทดสอบแล้ว
อยากทดสอบอีกครั้งครับ
ฮ่า น้องเล็ก
ครับผม
ไป เอ้ยอยากได้สนิทที่ว่าแตกปังไปเลย
แต่ฟังจะได้ของกระเสียหายต่อครับ
อาจารย์คะ ขอธรณีกันแสงหน่อยค่ะ
ฟังบ้านได้พ่อบอกมือว่าน
ฮะ
ก็ได้ยินข่าวว่าได้ยินฟังอยู่เบิดมือเอาโลด
เสียหายโลยัดปาก เน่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  เน่เน่ ได้ของดีของดีไปเก่าเงี้ยนก็ชานให้คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเด้อ ลา
ครับ
นางกวักตัวก็เหงื่อแตก
เพิ่นแสดงอภินิหารตัว
มันของปลอมซื่อๆดอกนางกวักจ๋า
เออ
วิ เว้ยกะสันก็เอื่อยไหม
สั่นของเฝ้าเทศทำไมอย่างนี้นี่ฮะ เสียนล้านแปลนกระจายยากกระดอกกระเดียแท้
ปัง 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 น้องเล็ก
ครับผม
ป้า แม่แสดงคักแท้ บอแตก
อภินิหารหลายครับใจมาเลย
นั่งกวักอย่างขึ้นมาคือจักจักวงวงแท้
ใจมาโหลดครับล้านแปดเร็วเร็วเร็ว
วี
มันมาแจกอีหลีหันไหนฮะของ
ผมจะพาไปกินยา
บ่ได้มันเหลียกินกินอยู่คำหนึ่งเอ้ยเจ้าให้มันแตกน้องเล็ก
ปลอม
แตกเด้
เอา
อ ปัง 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 น้องเล็ก
ครับผม
แม่นหยังระบาดที่นี่ คือน้ำตาแตกน้ำตาเตียนอยู่ ว้าย ลูกหลานเสียคักแล้ว ขันมึงแม่นมึงก็มาบอกกูเนี่ยสามแปดนั่นนะ
ใจมาเลยครับล้านแปดใจมาใจมาเร็ว
น้องเล็กจ๋า
ครับ
เอ้ยเอ้ยเห็นคักแล้ว
มามาใจมา ครับผมใจมา
มึงเห็นวิญญาณกูว่าอีหามึงกูตายละตีขนาด
เฮียเอ้ยแตก
ตายจังไหนมันเป็น
ครับผม
เงินเอ้ยบ่มีจักบาทดอก
เอา เงินสิบ่เป็นอย่างครับผมพาไปกดเอาครับเร็วๆ
กูบ้านตายซะบ่
ไปกดจังไหน
ตายยังไงนี่ละกูสิได้เงินแสน
เอทีเอ็มเอ้ยกับบ่มี
เอา
หนน่ะ
ฟังสิเจ้าโกงผมเป็นบ่นี่
กูสิเลี้ยงตำซั่วมึงคอกนึงหรอกอีหามึง
โกงจังไหนเอ้ยบ่เมียนผัวฝรั่งบ่เมียนเมียฝรั่ง
เดี๋ยวเงิน
เอา
กูจะไปกินเนื้อย่างเกาหลี
เอ้ยรับจ้างกรีดยางซื่อๆ
กูสิเลี้ยงตำซั่วมึงมึงเสียกูนี่กูบ่ตัว
เอาแล้วผมจะเอาเงินใส่ให้เพื่อนผมไปเตาบูชามา
เอ้ยบ่
มึงหรอก
ดิครับนี่
มีเงินดอกอย่ามาเว้าน้ำใหญ่ใหญ่บ่มีเงิน
เอา เอาบัตรที่นี่
อ่านไอ้ค่ะ
เที่ยวที่บ้านนี่
อันผมมาจังสี่ซะครับ
เงินอยู่ใส่เงิน
ผมมาจังสี่ซะผมสิพาเพชรสมัครเป็นนางเอก
เอาเงินมาเดี๋ยวนี้
เงินอยู่ใส่ผมบ่มีเพิ่นหนีแล้ว
เอา เงินเดียต้องเอามาให้มึงตัวไข่เด้
ผมบอกมันยังเงินยืนนั่งยืนเข้าเดียวกันที่ได้
เพิ่นหนีแล้วว่าหันผมว่าให้เฮ็ดคือคือผมเจ้ากับบ่เฮ็ดคือแหม
มึงสิมาโกงกูตีทบอ ถ้าเขาจวดบางกระโพกแตกต้มใส่ปากเฮ็ดจังไหน
ผมจะเอาเงินใส่มาให้ อยากได้บ่เงิน
ท่านแรกก็มาสามแสนสี่แสนบางกระโพกแตกออกมาปากกูกับบ่ขึ้นอ่ำพัสราพาตัวจังไหนน่ะ
ผมจะเอาใส่มาให้เงินผมบ่มีดอก
มันมาดอไม่จังไหนมาดอมา
อยากได้บ่
เร็วถอยเร็ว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 ไม่กูบอกเมียอีกแกอีห่าต่ำมึง
จะเอาอยู่บ่ครับเงินครับ เอาอยู่บ่เงิน
หนูว่ามันบอกความพี่กระถึกแล้วล่ะค่ะ หนูว่า ถ้าไปบ้านหนูทางบึงกันหนูสิสีของจักสองกระสอบสะดอก
โอ้ยสบายดีความสุขจงมีแต่ท่านผู้ชมทั้งหลาย
บ่อยากได้บ่เงิน
มีผู้ใดอยากทำบุญทำทานบ่นอทางพี่นอ
บ่ค่ะหนูกรีดยางรับจ้างได้หนูสิมาซื้อเหล่าสีทูกินกันยัง
มีบ่นอ
เราสิ
ว่า ค่ะ
เอา
มีบ่นอผู้ใดอยากทำบุญมีบ่นอ
อีหยังมาอีกแล้วบัดที่นี่
เอา
มึงมาหยังเกาะ
เอามาบิณฑบาตแล้ว
มาบิณฑบาต ย้ำหน้าซิวหน้าควันมันกับมาบิณฑบาตสันบ่
เพราะซอยชีวิตหนูไม่เถอะเนาะบาทเนี่ย
เอา
แม่นพายอีหรือพายอีเหรียญฮะน่ะ
บาด นี่บอกเขาซา
หามึงอ้าแต่หอดเสียไหน
เอา มาเอาไปน้ำแม่คันนี่ เปล่าพอ โอ้ยกูขึ้นพอกี่ขันขากตัววังเว้นนี่เด้
ว่าแม่นซุ่มนี่ที่ซุ่มหมอข้าวซ่องเจ็ดอยู่ฮะน่ะ
ครับผมส่วนส่วนให้กับการแสดงเล็กๆน้อยๆของทีมงานเพจแพรว่าครับคลิปยกมาฝากพี่ตอนหนึ่งเด้อ